ปัญหาครูและผู้บริหารยุคปัจจุบันนี้เขามองว่ายังไงจากผลการวิจัยเช่นกัน เขามองว่าภาพลักษณ์ของเราแย่ ภาพลักษณ์ในที่คือ ไปผูกพันกับคุณภาพ เอาคำของนักเรียน ผู้บริหารโรงเรียน เราเริ่มบ่นกันเยอะทำไมผู้บริหารโรงเรียนไม่อยู่โรงเรียน ผู้บริหารไปอยู่ที่ไหน และอย่างเงี้ยรักษาการแต่งตั้งยากเย็น ทำไมปล่อยให้สอบที่ แต่ก็แน่จริงเขาขึ้นมาบริหารมันต้องมาเรียนรู้งานกันเยอะณวันนี้น่าคิด ถ้าเราสอนลูกเขาว่าแต่เขากลับมองเราเป็นลบเกิดอะไรขึ้นสังคมไทย ให้คิดนะ เดี๋ยวครูก็จะถามเราว่า เราคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยถึงมองเราเป็นลบ เอาเชียงรายนะใกล้ๆค่ะท่านสุภาพบุรุษค่ะ นั่นแหละค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะเขาถึงมองเราเป็นลบอะ โดนเมื่อวานก็โดนเรียกวันนี้ก็โดนเรียก
ครับ เรียนท่านรองศาสตราจารย์ภาวิดา ธาราศรีสุทธิ และท่านอาจารย์ประจำ วิทยาบริการทุกสาขานะครับ
ค่ะ
อาจารย์ถามเกี่ยวกับ
ทำไมสังคมจึงมองเราในฐานะเป็นครูผู้บริหารภาพลักษณ์เราตกต่ำลงเพราะอะไร
เพราะในขณะนี้เรา ไม่ได้ตอบสนองให้กับสังคม นะในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุมชนก็ตาม นะคือไม่มีการปฏิสัมพันธ์กัน ในระหว่าง
อืม
ครูหรือผู้บริหาร นะครับหน้าที่ที่ไม่ได้ให้ ผลตอบแทนกับสังคมครับมัวแต่ทำในเรื่องส่วนตัวไปมากนะครับเรื่องที่เราคุยไปเมื่อเบื้องต้นที่ครูทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ
อือหือ
มันก็ทำให้สังคมได้ขาดแคลนในสิ่งเหล่านี้ไปนะครับมันผลไปสะท้อนกับลูกศิษย์ไปสะท้อนกับสังคมให้มันลดน้อยลงไปนะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืม
นะครับในเมื่อก่อนนี้มันก็ทำให้สังคมเนี่ยได้รับผลตอบแทนที่ดี กว่านี้
คำว่าไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดีหรือไงเนี่ยเรามองจากตัวไหน
มองจากผลผลิตครับ
มองจากผลผลิตเขาจึงมองเราว่าภาพลักษณ์เราแย่
ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทุ่มเทสอนให้ลูกเขาอ่านออกเขียนได้คิดเลขเก่ง อย่าลืมนะคะ 30,000 กว่าโรงเรียน โรงเรียนครูไม่ครบชั้น 20,000 กว่า น่ากลัวไหมเกิดอะไรขึ้น ครูไม่ครบชั้น นักเรียนแค่ นะคะ100 กว่าชีวิต เผอิญครูก็ประเภทมีข้อมูลพอพูดอะไรต้องมีข้อมูลประกอบมันถึงจะสะใจ ทนยืนนิดนะ ช่วยดูหน่อยนะคะ น่ากลัวไหมเนี่ย ปี57นะคะ ข้อมูลคุณได้ล่าสุด57 58ก็ยังไม่ทำให้ครู เพราะยังไม่ขึ้นสิ้นปี นักเรียนต่ำกว่า20คน990โรงเรียน น่าตกใจแล้วเราปิดไม่ได้ นักเรียนไม่เกิน120คน นะคะ 2,000 รวมเป็น 15,506 โรงเรียน อะไรเกิดขึ้น แล้วจะหวังอะไรในเมื่อมีครู2คน3คนต้องดูแล6ห้อง ไปรอดไหม ไม่รอด แม้ว่าจะมีเด็ก15คนแต่มัน6ชั้นน่ะป.1 ป.6 1คน2คน3คนแล้วแต่แต่ละห้องครู2คนตายไหม เด็กตายครูตายทั้งคู่ ครูไม่มีสิทธิ์ป่วยตายได้อย่างเดียว นี่คือสังคมไทย นี่ข้อมูลแท้จริง นะคะ น่ากลัวนะ เรามีขนาดที่2 6,728 โรงเรียน ขนาดที่3ไม่เกิน300คน 3,669 โรงเรียน ขนาดที่4 499 เท่าไหร่ อีก 2,300 กว่า รวมเบ็ดเสร็จเรามีโรงเรียนทั้งสิ้น 30,922 โรงเรียน ใน 30,000 กว่า เรามีที่นักเรียนเกิน 1,500 คน ขึ้นไป 707 โรงเรียน จาก 30,900 แสดงว่าอีก 30,000 เราเป็นไง 30,000 กว่าเกิดปัญหาใช่ไหม แล้วมาสู่ว่าเป็นปัญหาของเรายุติธรรมกับเราไหม ทำไมไม่ไปดูรัฐมันทำอะไรไว้ ทำไมต้องมาโทษครูอะ ครูก็ไม่เห็นด้วยครูก็เถียง เองนั่งอยู่บนหอคอยงาช้างที่กระทรวงศึกษาธิการ ทำอะไรให้ข้าบ้าง ก็เองก็สร้างระเบียบปรากฏหัวข้าไม่ให้ข้าเงยหัวแสดงอะไรเลย กฎกติกาเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าภาพลักษณ์เราจะเสียเราก็จำใจยอมรับสภาพเพราะคุณไม่ได้ดูแลเรา ที่ครูพูดนั่นจริงไหม ลองวิพากษ์สิ ในฐานะเป็นครูคนหนึ่งตำแหน่งปัจจุบันคืออะไรกัน ครูใช่ไหม
ครับ
ระดับไหน
ผมเป็นครูเอกชนครับ
คศ
ไม่ครับเป็นครูเอกชนครับ
อ๋อครูกับเอกชน
ครับ
โอ้โหเอกชนเขาบริหารก็ใช้เรามันพิพานมันเป็นบ้า ทำทุกอย่างที่ขวางหน้า จริงไหม
ครับ
ครูเอกชนใช่ไหมเรวัตมายัง ออกมา เดี๋ยวเอาเรวัตมาคุย เรวัตอยู่เอกชนหรือรัฐบาล ออกมาเราเข้าไปนั่งเอกชน รัฐบาลมาเลย โรงเรียนเรวัตเนี่ยมีครูเท่าไหร่มีนักเรียนเท่าไหร่
มีนักเรียนประมาณ 2,000 กว่าคนค่ะ
เห็นไหมเขาอยู่ในขนาดที่ระดับขนาดที่7ครูเพียบ
นะคะ ค่ะครูก็เยอะ
เด็กเก่ง
เด็กเก่งมีค่ะมีทั้งเด็กเก่งเด็กอ่อนเด็กปานกลางค่ะอาจารย์
แล้วสังคมมองเรายังไง
ก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยนะคะในเรื่องของครูเนี่ยอาจจะเห็นได้ว่าอาจจะมีในเรื่องของการหารายได้เสริมอะไรเงี้ยจากการ
ก็ครูเป็นมนุษย์ไหมล่ะต้องกินใช้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ <chuckles>
ภาษีสังคมคนที่เป็นครูภาษีสังคมหนักกว่าเพื่อนไม่มีใครเห็นใจ
ค่ะ ค่ะ
ซองมาให้ว่อนหมด
ใช่ค่ะ
เรวัตไป100 เดียวได้ไหมหนึ่งซอง
อ๋อไม่ได้ค่ะตอนนี้อยู่ เกินร้อยค่ะต้องเกินร้อย
3 แล้ว
ค่ะสามเนี่ยถ้าสนิทกันก็ต้องพันนะคะพันขึ้นมา
5 โอ้ 1,000เลย
ค่ะ <chuckles> สนิทมาก
แล้วมันสนิทกับคนทั้งประเทศน่ะ
ออกกู้ค่ะ <chuckles> อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยส่งผลว่าก็คือจากสภาพก็อาจจะเห็นได้ว่าเนื่องจากการตีข่าวด้วยนะคะว่าสภาพตอนนี้คือครูจะมีภาระหนี้สินเยอะใช่ค่ะก็ส่งผลว่าแล้วครูมีภาระหนี้สินเยอะเนี่ยส่งผลให้มาหารายได้กับนักเรียนไหมมันก็เลยทำให้เขาเรียกว่าภาพลักษณ์ของครูค่อนข้างที่จะลดลงนะคะในเรื่องของการตีข่าวเรื่องของการที่ครูมีภาระหนี้สินเยอะด้วยนะคะเพราะว่าครูจะไปหารายได้จากตรงไหนล่ะบางคนก็บอกว่าครูอาจจะไปเป็นในเรื่องของการ
ครูเป็นหนี้เยอะ ใช่
ขายตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นปุ๊บก็เอาเวลาราชการไปไหมอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เอาไปด่าอีก หาว่าเพราะว่าเราก็อดเอาเวลาราชการไปใช้ไม่ได้เพราะนั่นขายตรงเขาไม่นิยมแล้วทำได้อย่างเดียวอาชีพเราคือสอนพิเศษ
ก็เลยส่งผลให้ ค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้ก็เลยก็
มันเป็นความสมยอมระหว่างคนสองฝ่าย
ค่ะแต่ก็บางครั้งเขาก็เลยเป็นมุมมองของคนอื่นว่าเออแล้วในเวลาราชการในการสอนเนี่ยอาจจะไม่เต็มที่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยส่งผลให้ภาพลักษณ์ของเราค่อนข้างที่จะลดลงไปนะคะในมุมมองของดิฉันนะคะ <chuckles> ในมุมมองของหนูนะคะ <chuckles> <laughs> อาจจะเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของการตีข่าวและเรื่องของการสื่อสารมวลชนค่อนข้างที่จะ ไปได้รวดเร็วนะคะแต่ละคนก็จะมีทัศนะที่แตกต่างกันไปคือเขาไม่ได้มาเป็นในอาชีพครูเขาอาจจะมีมุมมองที่ด้านลบออกมาในเรื่องของการหารายได้อะไรของเราเพิ่มขึ้น
เขาไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยเจอภาษีสังคมอ่วม
ค่ะ แรนแค้นแค่ไหน เขารู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ค่อยรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริงเพราะครูก็เจอหนัก
ค่ะ
ซองมาให้ว่อนหมด โดยเฉพาะช่วงผ้าป่า
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักเนาะเพราะว่าครูเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์เยอะลูกศิษย์ก็จะแตกยอดไปอยู่ในแต่ละองค์กร
ใช่ ใช่และก็ทุก
ใครล่ะที่จะร่วมทำบุญก็ครูแต่ละคนก็อาจจะเป็นครูเพราะว่าเขาอาจจะมีภาพเราติดอยู่ของเขาเขาก็มาค่ะแต่ก็ดีนะคะเหมือนกับได้ทำบุญแต่บางครั้งก็อาจจะฝืดเคืองนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ นะคะ
<laughs> ค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าทำให้ภาพลักษณ์ค่อนข้างที่จะลดลงไป
ค่ะ
นะคะที่เคยดีที่เคย ครูที่เป็นที่เคารพบูชาอาจจะลดลงไปจากตรงนี้
คือสังคมเป็นคนให้เป็นเช่นนั้นทำให้เราเป็นเช่นนั้น
ค่ะ
เราต้องกระเบียดกระเสียนตัวเองเราต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อให้เราอยู่ในสังคม
ค่ะ
ได้คุณใช้คำว่าอยู่ได้ดีหรือเปล่าไม่รู้นะเลยวัดเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ประการที่สอง ปัญหาครูผู้บริหารเนี่ยมันก็กระทบไปถึงคุณภาพของนักเรียน ครูเองขาดคุณภาพผู้บริหารขาดคุณภาพนักเรียนขาดคุณภาพ แม้ว่าจะใช้เงินเป็นตัวล่อ ให้ครูมีรายได้พิเศษ จากการที่ไปเพิ่มวุฒิ อะไรนะคุณวุฒิ เรียนต่อก็ดีไปทำผลงาน แต่อย่างไรก็ตาม ครูทุ่มเทเกินไปทิ้งเด็ก เขามองตรงไหนมองที่นักเรียนขาดคุณภาพค่ะ เอาคำมันไม่ work มันได้แค่ output เพราะนั้นครูพูดเสมอว่าประสิทธิภาพประสิทธิผล พูดกันเสมอ เพราะฉะนั้น output จบหมดแต่ outcome เป็นยังไงต้องมานั่งคุยกัน รามคำแหงครูกล้าพูดได้เต็มปาก เราประชุมกันเสมอ output จบหมดค่ะ แต่เราจะดู กว่าจะจบเราเคี่ยว เรามาสอบให้ที่เชียงรายให้แต่ละจังหวัด แล้วก็เร่งตรวจกัน30 วันประกาศนะคะ ขอโทษนะคะ เราส่งเฉพาะ S กลุ่มแรก กลุ่มที่ยังเป็นอยู่แล้วก็ ส่งอาจารย์ มาช่วยคุมสอบให้ คณาจารย์ภาคบริหารไม่ได้ออกนะคะเพราะเรางานล้นมือเราอาศัยน้องๆค่ะ ซึ่งอยู่ในคณะศึกษาศาสตร์และอยู่ที่อื่นมาช่วยคุมสอบให้เรา นะคะ ซ่อม ยังไม่ผ่านอีกใช่ไหมเข้ากรุงเทพ เข้ากรุงเทพนี่ปากเปล่า ปากเปล่าผ่านไหม เมื่อวันจันทร์ครูยังนั่งตรวจอีกคน ปากไม่ผ่านเอางานไปนั่งทำมาส่ง พอเราอ่านงานเนี่ยครูก็บอกว่ามันน่าจะไม่จบจังเลย เพราะไม่ได้ใช้สติปัญญาตอบ เราก็บอกลูกศิษย์ว่า รามจะจบไม่ใช่เดินเข้าเดินออก เดินเข้าสอบออกนี่คือกติกาของเราคุณภาพต้องมาก่อน แต่ละจังหวัดเมื่อสอบเป็นผู้บริหารเนี่ยจะเห็นไหม ลูกศิษย์รามเราเนี่ยติดสอบติดเป็นว่าเล่นเพราะเราเคี่ยวของเราไปโดยเฉพาะสิ่งที่เรานั่งขำตลอดลูกศิษย์จะถามว่าอาจารย์ภาคบริหารออกข้อสอบสอบเป็นผู้บริหารเหรอเปล่า เราไม่มีเวลาไปเล่นตรงนั้นหรอกแค่สอนเราก็หมดแรงแล้ว แต่คนที่เล่นตรงนั้นส่วนใหญ่เป็นลูกศิษย์ราม ที่ได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโตอย่าลืมเราสอนมา20กว่าปี20กว่าปีนะครับปริญญาโทเราสอนถึง22ปีแล้ว แล้วลูกศิษย์เราเป็นใหญ่เป็นโตค่ะ ในกระทรวงเนี่ยเยอะแยะ เขาชินกับการออกข้อสอบของเรา ดังนั้นเนี่ยเวลาข้อสอบเป็นผู้บริหารเนี่ย นะคะ เขาออกสไตล์ราม พอสไตล์รามลูกศิษย์รามชินกับข้อสอบลักษณะสไตล์ราม ก็เลยทำได้ มีแค่นั้นเอง บางปีนะเขาถามอะไรไหม Balanced scorecard ลูกศิษย์เห็นนะหัวเราะกันพุงปลิ้น เพราะเราสอนแล้วสอนอีกเรื่อง Balanced scorecard ในวิชา 6136 อย่างนี้ ทุกอย่างเราสอนไปหมด ไม่รู้ Balanced scorecard คืออะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ สอนค่ะ นะคะอันนี้เล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นเรื่องการขาดคุณภาพสังคมมอง จึงมีมหาลัยที่ถูกปิดณวันนี้ เป็น10แล้วค่ะ มหาลัยเอกชนถูกปิดเป็น10เพราะคุณภาพไม่ถึงเกณฑ์ ของเราเราระวังนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ถึงเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้เราต้องปีนบันไดเข้าไปทำเราก็ต้องยอม เรื่องเกณฑ์มาตรฐานของสกอ.เกณฑ์ของครุสภาขณะนี้รุ่นที่เราเรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐานสกอ.หลักสูตรของเราผ่านครุสภาเรียบร้อย อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำกัน ประการที่3ค่ะ ปัญหาครูและผู้บริหารทุกวันนี้ ครูและผู้บริหารขาดขวัญกำลังใจ ครูและผู้บริหารขาดขวัญกำลังใจ ในการทำงาน นะคะ ท้อแท้ หลายๆปัญหาตามมา ประการที่4 ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง คิดว่าฉันแน่แล้ว หรือมาพัฒนามาเรียนก็ไม่พัฒนาจริง ทำไมไม่พัฒนาเรียนไปบางคนตามไม่ทัน เนื่องจากไม่มีประสบการณ์เข้าไปทำงานก่อน หลายๆคนจบปุ๊บ มาเรียนต่อปริญญาโทใช้ทุนพ่อแม่ ครูพูดเสมอว่ามาเรียนเร็วเราจะต้องไปนั่งทำงานให้เข้าใจก่อน อย่ารีบร้อนเรียน ถ้ารีบร้อนเรามีปัญหาในการเรียนเราตามไม่ทัน นี่คือปัญหาของเรา การมาพัฒนาเหมือนไม่ได้พัฒนาเพราะเราไม่อินกับมัน เพื่อไม่คุณต้องพูดเยอะต้องอธิบายเยอะเพื่อให้เราเข้าใจ ถ้าเอาเฉพาะเนื้อวิชาตาม PowerPoint เราไปไม่รอด ดังนั้นปัญหาจึงเกิดขึ้น จึงมีครูหมดไฟ